สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบศาสตร์สาระดีๆด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับเราพบกันทุกวันอังคารนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเนื่องจากวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีนะครับเป็นวันต้านยาเสพติดโลกนะครับเราก็เลยอยากจะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับที่ใช้ในการบำบัดยาเสพติดนะครับให้กับผู้ที่มีความประสงค์ที่อยากจะเลิกยาเสพติดนะครับก็สำหรับประเด็นวันนี้นะครับนำเสนอเรื่องแนวทางการรักษาผู้ติดยาเสพติดตามศาสตร์แผนไทยนะครับวิทยากรที่อยู่กับผมวันนี้นะครับแพทย์แผนไทยตรีภพเทียนสว่างครับหรือคุณหมอกายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับคุณหมอกายนะครับเป็นแพทย์แผนไทยปฏิบัติการนะครับจากศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับ
ครับผม
คุณหมอกายครับเราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง บำบัดยาเสพติดซึ่งวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีนี่และใกล้จะถึงแล้วเนี่ยวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนในปีนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับเราก็เลยอยากจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยเราก็ นำศาสตร์การแพทย์แผนไทยมาใช้ดูแลยาเสพติด ในผู้ป่วยเหมือนกันนะครับอยากจะถามนะครับความเป็นมานะครับทราบมาว่ากรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยเรามีคลินิกรักษาด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกในผู้ป่วยยาเสพติดตรงนี้
ใช่ครับ ก็เบื้องต้นนะครับความเป็นมานะครับ
ครับ
มันเริ่มมาจากนโยบายกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อืม
ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ
ก็เขาได้กล่าวไว้ว่าจะมีการเพิ่มนะครับ การเข้าถึงบริการสุขภาพจิต
อืม
และการบำบัดยาเสพติดครับ
ครับผม
คราวนี้ครับพอเราได้รับโจทย์มาเนี่ยครับทางกรมของเราครับ
อืม
ก็มาดูพวกตำรับยาโบราณครับว่าในยุคก่อนแบบนี้ครับเขามีการใช้สมุนไพรอะไรบ้างนะครับในการรักษาผู้ที่ใช้สารเสพติดครับ
อืม ครับ
จนไปเจอเข้ากับตำรับหนึ่งครับ คือตำรับ ทำให้อดฝิ่นครับ อันนี้นะครับมันจะอยู่ในคัมภีร์
ครับ
นะครับ ของแผนไทยนะครับ ของคุณโสภิตบรรณรักษ์เล่มที่สามครับ
ครับผม
เออเราต้องเท้าความไปก่อนครับว่าเมื่อก่อนนะครับเออสารเสพติดที่ใช้กันนะครับ คนโบราณนะครับ จะใช้เป็นพวกขี้ฝิ่น
อ๋อส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าสูบฝิ่นสูบอะไรกันแล้วคนติดฝิ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าจะใช้ในการทำงาน แล้วเวลารักษาเมื่อก่อนนะครับเขาจะรักษาบำบัดกันในวัด
อ๋อ อ
อ่า
ื ม
ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับหมอพื้นบ้านที่เข้ามาเกี่ยวร่วมด้วยครับ ที่มีการใช้สมุนไพรหรือตำรับยาต่าง
อ๋อหลักๆเลยที่ที่ใช้เลิกฝิ่นสมัยก่อนนะครับ
ๆครับ
ที่ได้กล่าวไว้เนี่ยเราจะใช้เกี่ยวกับเรื่องยาแผนไทยยาหมอพื้นบ้านโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับมันจะเป็นยาหมอพื้นบ้านโดยเฉพาะครับ
ครับ
พอคราวนี้เราก็มาอ่านในคัมภีร์ครับ ก็ได้พบกับตำรับที่เข้านะครับ คือตำรับทำยาให้อดทำให้อดฝิ่น
อืม อืม
นะครับ สมุนไพรก็อย่างที่บอกเลย ก็จะมีพวกขี้ฝิ่นนะครับ เป็นส่วนประกอบหลัก
อืม
พอเราเอามาคลี่ดูแบบนี้ครับ เราก็เห็นว่ามันมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งสารเสพติดได้ครับเราก็เอาสูตรนี้ครับมาพัฒนาต่อให้เป็นยารูปแบบปัจจุบัน
ครับ อืมแต่รูปแบบปัจจุบันก็คือแบบว่า
อ่า
พัฒนาการเพิ่มมากขึ้นตรงนี้
ใช่ใช่ครับ พัฒนาการก็คือรูปแบบยาใช้ง่ายขึ้นครับแล้วก็มีพวก
ครับ
indication หรือข้อบ่งใช้ที่ชัดเจนมากขึ้นและปลอดภัยมากขึ้นครับ
อืม อืมอันนี้ก็ต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอแผนไทยเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับการจ่ายเกณฑ์ต่างๆครับ คุณหมอแผนไทยก็จะเป็นการจ่ายเป็นหลักครับ ก็จะมีเกณฑ์ให้เฉพาะโดยตรง
ออก
เดี๋ยวนี้ก็จะไปพูดถึงแนวทางการรักษาอีกรอบ
ครับคลินิกนี้เราก็คือเปิดให้กับประชาชนทั่วไปที่มาใช้รักษาตรงนี้
เปิดให้กับทั่วไปใช่เลยครับตอนนี้ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเอาเลย
เพราะตอนนี้ก็คือคลินิกของเราครับ ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายด้วยครับ
อ๋อ
ถ้าท่านไหนสนใจอยากปรึกษาฟรีหมดเลยครับทั้งค่ายาค่าอะไรครับ
ฟรีเหรอครับ โอ้แค่เกริ่นมาแค่นี้ใครที่อยากจะเลิกยาเสพติดมาคุยกันได้นะครับติดต่อช่องทางไหนเดี๋ยวเราอยู่ในช่วงท้ายของรายการ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
นะครับตรงนี้เอาเลยครับเข้าประเด็นเลยนะครับสำหรับแนวทางการรักษาผู้ติดยาเสพติดนะครับของคลินิกของที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับเราดำเนินการยังไงบ้างตรงนี้ครับ
ได้ครับ ก็การดำเนินการครับง่ายมากเลยครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะครับ
ครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ คือผู้ป่วยครับต้องเตรียมใจมาก่อน
อืม โอ้โหเตรียมใจ
นะครับเตรียมใจให้พร้อม
หนึ่งใจต้องพร้อม
ถูกต้องครับ
ถ้าโดนบังคับนี่
มันทำให้เอ่อลำบากเลยนะครับ
ลำบากนิดนึงอืมครับ
พอใจพร้อมครับนำบัตรประชาชนครับมายื่นที่เวชระเบียนครับ
อืม ครับ
บอกว่ามาติดต่อปรึกษาเรื่องการบำบัดยาเสพติดก็ได้นะครับ หรือว่ามาคลินิกยาเสพติดก็ได้
อืม
อ่ะก็จะเป็นอันรู้กันครับ เพราะบางท่านเขาก็ไม่อยากให้รู้เนาะว่าเรามามาปรึกษาแบบนี้ครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือว่ามาคุยกับคุณหมอไม่ต้องเปิดเผยก็ได้ตรงนี้
ใช่ครับข้อมูลก็จะเก็บเป็นความลับหมดเลยครับ
อ๋อครับก็รู้แค่คุณหมอกับคุณแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างแรกเลยคุณหมอถามอะไรก่อนอยากทราบเหมือนกันว่ากรณีถ้าแบบมีผู้ยาติดยาเสพติดและอยากจะเลิกตรงนี้กับแนวทางแผนไทยของเราตรงเนี้ยเราถามอะไรเขาบ้างครับตรงนี้
อย่าง ทำยังไงบ้างใช่ไหมครับ ก็ในฟอร์มของการคัดกรองอะครับ มันก็จะมีฟอร์มมาทั้งแบบคัดกรองความรุนแรงนะครับ แบบคัดกรองการใช้สารเสพติดนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็แบบคัดกรองสุขภาพจิต
อืม
โดยทั่วไปอะครับ เกณฑ์ของแผนไทยในการรักษาครับ ผู้ป่วยต้องไม่มีภาวะความรุนแรงนะครับ
อืม
สุขภาพจิตไม่มีนะครับต้องเป็นกลุ่มสีเขียว
ครับ อืมอืม
นะครับ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ผู้ใช้หรือผู้เสพครับ
ครับ
อ่าที่ไม่ใช่เป็นผู้ติดแบบเรื้อรังแบบนี้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มสีเขียวซะส่วนใหญ่
เพิ่งเริ่มหรือว่าใช้ไประยะหนึ่งแล้วอยากจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาปรึกษากันได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผม
เรามีทางออกให้กับคุณทางเรื่องนี้อ่ะพอสัมภาษณ์เสร็จนะครับรู้ข้อมูลตรงนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับทางคุณหมอก็คงจะวางแผนการรักษาละ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ เราก็จะวางแผนการรักษาในการใช้ยา
ครับ
แต่ก่อนจะใช้ยาครับ เราก็จะมีการตรวจปัสสาวะ เพื่อจะได้ดูผลนะครับ
อืม
ว่าผลที่คนไข้ให้มาครับเกณฑ์ตรงกันหรือเปล่า
ครับ
เช่นบางท่านบอกว่าไม่ได้มีการใช้สารเสพติดพวกเมทแอมเฟตามีน
อืม
ใช้แค่พวกกลุ่มกัญชาอย่างเดียว
อืม
พอตรวจพบอะครับ มันก็จะเจอปัสสาวะกลุ่มเมทมาด้วย
อ๋อ
เพราะเวลาตรวจนะครับ มันจะตรวจฉี่แยกหมดทุกสารเลย
ครับเขาจะบอกเลยนะว่าคุณเสพอะไรมาบ้างอืม
ใช่ครับมันก็จะบอกว่าเสพอะไรมาบ้างใช่ครับ มันก็จะดูจากผลแลบมาได้ด้วยเหมือนกันครับ
ครับถ้ากรณีเจอว่ามีมากกว่าสองตัวสมมุติยกตัวอย่างนะมีทั้งแอมเฟตามีนด้วยมีทั้งกัญชาตรงนี้ด้วยนะครับเราสามารถรักษาได้ไหม
ครับ ครับ ได้ครับ ซึ่งเราก็จะไปดูเกณฑ์การใช้ครับ ว่าระยะความถี่ในการใช้อะครับ ใช้ถี่แค่ไหน เอ่อเหตุผลหลักการใช้ของสารต่างๆครับใช้เพื่ออะไรส่วนใหญ่ครับยาบ้าที่เจอก็คือหนึ่งเพื่อการทำงานครับถ้าไม่ใช้นะครับก็จะมีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรง
อืม ครับ อื ม ครับ
อ่ะอันนี้เราก็ทราบถึงปัญหาแล้วเนาะส่วนกัญชาครับก็จะเจอในกลุ่มที่นอนไม่หลับหรือมีภาวะเครียดครับเราก็ทราบถึงปัญหาเขาเนี่ยครับมันก็จะไปวางแผนการรักษาได้
อ่าครับ อืม ครับอ่ะในกรณียกตัวอย่างนะครับ สมมุติเจอสองตัวเลย
ครับ
ทั้งแอมเฟตามีนด้วยและกัญชาด้วย
ครับ
คุณหมอจะรักษายังไง จะมียาสมุนไพรอะไร
อ่า
หรือว่ามีหัตถการอย่างอื่น ที่ช่วยในเสริมในการรักษาตรงนี้บ้างครับ
ได้ครับพอพูดถึงแบบนี้มันก็จะไป step ขั้นตอนที่สองครับก็จะเป็นการรักษาด้วยยาครับเราก็จะแบ่งเป็นสาม
ครับ อืม
step อีกนะครับคือขั้นตอนที่หนึ่งจะเป็นการถอนพิษยานะครับแล้วก็ลดอาการอยากยาตัวนี้ก็จะใช้เกี่ยวกับกลุ่มเมทแอมเฟตามีนครับคือกลุ่มยาบ้าที่เราเจอ
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ก็ได้ใช้เป็นตำรับยาทำให้อดฝิ่นซึ่งปัจจุบันนะครับกรมเราพัฒนาสูตรมากลายเป็นตำรับยาอดยาบ้า
อืม อืม
แล้วก็ได้รางวัลนวัตกรรม
ที่ได้รับรางวัลใช่ไหมอ๋อครับ
ถูกต้องครับที่เป็นเม็ดฟู
อ๋อครับ
ตัวนี้ก็จะใช้ในการรักษาผู้ที่ใช้สารเสพติดในกลุ่มพวกยาบ้านะครับหรือพวกยาไอซ์เป็นหลักเลย
อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็อาจจะมีกลุ่มของพวกติดบุหรี่ไปด้วยครับ
อ๋อ บุหรี่ด้วย
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ใช้ยาบ้าครับเขาจะสูบคู่กับบุหรี่อ่าก็จะมีเป็นสมุนไพรพวกหญ้าดอกขาว
อืม อืม
ที่จะมีฤทธิ์ช่วยลดอาการอยากบุหรี่โดยตรงครับ
ครับ
หรืออาจจะเป็นกลุ่มน้ำมันกัญชาสูตรการุณตัวนี้จะมีเอ่อพวก
อืม
ซี บี ดี เด่นครับลดการอักเสบลดอาการอยากยาได้เหมือนกันครับ
การุณโอสถใช่ไหมครับตรงนี้ที่ว่า
ถูกต้องครับก็จะเป็นของกรมเรา
ใช้ในควบคุมในการดูแลรักษาตรงนี้ด้วยเช่นกัน
ใช่ครับผม
ก็อยู่ที่ความประเมินของคุณหมอด้วย
อยู่ที่ความประเมินด้วยครับแต่หลักๆก็จะใช้เป็นตำรับยายาบ้าดูก่อน
อ๋อ
นะครับในระยะเวลาประมาณสักสิบสี่สัปดาห์เออสิบสี่วันครับขอโทษครับ
ครับสองสัปดาห์
ใช่สองสัปดาห์ครับในการติดตามอาการอย่างต่อเนื่องเนาะว่าหลังใช้ยาครับมีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
ต้องแจ้งก่อนครับว่าตำรับยาอดยาบ้าครับมันจะมีกัญชา มีกระท่อมนะครับแล้วก็มีเถาวัลย์เปรียง
อืม ครับ
ตัวขี้ฝิ่นนะครับเราจะตัดออกไป
อ๋อครับ
อ่า ใช่ครับ
อืมอันนี้ใช้ผมถามนิดนึงที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอย่างยกตัวอย่างแอมเฟตามีนก็ได้
ครับ
ที่ว่าคนที่ติดแอมเฟตามีน ในกรณีว่าถ้ากระบวนการรักษาเนี่ย ที่ผ่านมาสองสัปดาห์นี่เราเห็นผลยัง
อืมอันนี้จะเห็นผลได้ชัดครับคือปริมาณการใช้สารเสพติดนะครับหรือยาบ้าครับลดลง
อืม
แล้วก็เราจะมีแบบประเมินครับคือ เอ ดับเบิลยู คิว ครับแบบประเมินอาการอยากยาเราก็จะติดตามเอ่อเจ็ดวันหลังใช้ยาครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็คะแนนโดยรวมอะครับมันก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อ๋อ
ก็จะเป็นเรื่องการนอนการกินแบบนี้ครับหรือสุขภาพจิตใจแบบนี้ครับเป็นหลัก
อืม อืม โอเคครับ อันนี้เราทราบถึงเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการรักษาโดยใช้ตำรับยาแผนไทย
ใช่ครับ
นะครับ จากการประเมินของคุณหมอละ
ครับ
แล้วมีอย่างอื่นด้วยไหมครับว่ารักษาร่วมกับกับยาตำรับยาแผนไทยตรงนี้ ทั้งยาอดฝิ่นยาอดยาบ้าตรงนี้
อืม
เรามีอย่างอื่นเข้ามาร่วมด้วยไหม
มีครับพออันเนี้ยครับมันเป็นขั้นแรกเนาะที่บอกนะครับมันจะเป็นลดอาการอยากพอขั้นสองก็จะเป็นล้างพิษก็จะใช้เป็นพวกหญ้านางแดงหรือล้างจืดครับมาล้างสารพิษ
อ๋อ โอเคอ่ะเป็นอีก step หนึ่ง
เป็นอีก step หนึ่งครับ
อืม
แล้วก็ step สุดท้ายจะเป็นฟื้นฟูครับก็จะจ่ายเป็นพวกตรีผลาอ่านะครับหรือบำรุงโลหิตครับเพื่อไปฟื้นฟูร่างกายครับหรืออาจจะเป็นจ่ายยาสมุนไพรตามอาการครับเช่นปวดหรือนอนไม่หลับแบบเนี้ยครับหรือท้องอืดแน่นท้องก็ตามอาการได้เลย
อืม อ๋อ คุณหมอจะดูอีกใช่ไหมเนี่ย หมายถึงว่าดูแล้วว่าคนนี้รักษาไปแล้วสองอาทิตย์
ใช่ครับ ใช่ครับอาการเจออะไรบ้าง
ใช่ไหมครับสิบสี่วันเนี่ย อาการหลังจากนี้มีอะไรบ้าง หมายถึงว่าเอฟเฟกต์ที่ที่ต่อจากว่าเขาลดลงอาจจะมี
ใช่ครับ
ผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจด้วย
มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ครับ เพราะบางท่านต้องเข้าใจว่าเขาเสพมันเป็นระยะยาวครับ
อ๋อ
มันก็จะมีอาการสะสมมาตั้งนาน อา
ครับ อย่างมีอาการปวด มีอาการนอนไม่หลับ อะไรอย่างงี้ เราก็จะใช้ยาสมุนไพร
ใช่ ในการเข้าไปช่วยถูกต้องครับ
อีกตำรับหนึ่ง เข้ามาช่วยเสริมตรงนี้
ใช่เลยครับ
โอ้ ต อันนี้ก็ถ้า ถ้ามองอย่างงี้ก็เหมือนกับแบบรักษาตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง ปลายทาง อะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ครับจนเขากลับไปฟื้นฟูอยู่ในสังคมได้ ด เองโดย โดยไม่ต้องใช้ยาเสพติดได้เลยครับ
ระยะเวลาครับคุณหมอ
ระยะเวลา
ตั้งแต่เริ่มจนถึงว่ากระบวนการสุดท้ายเลย ก่อนที่ว่าจะส่งตัวเขากลับ Discharge ออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติตรงนี้นะครับ
อื มโอเคครับ
เราใช้เวลาประมาณเท่าไรครับ
ส่วนใหญ่นะครับ การใช้ยาและติดตามอาการน่ะครับ อยู่ที่ประมาณ สาม เดือน
ประมาณ สามเดือน
ใช่ครับเป็นคอร์สที่เราจะได้เจอกัน ได้พูดคุยกันครับ แล้วก็ถ้าผลประสบความสำเร็จ
อืม
คือผู้ที่ใช้สารเสพติดอะครับ เลิกใช้พวกสารเสพติดครบ หก เดือน
ครับ
อืม ถือว่าอันนี้คือ คอมพลีต ในการรักษาของเราครับ
อืม ก็คือ หก หก เดือนเนี่ยเราประเมินทั้งหมดแล้วว่า
ใช่ครับประเมินทั้งหมดว่าเอ่อ
กลับมาใช้ต่อไหม
ใช่ครับ
ครับ อืม
ใช่
โอ้ ฟังดูแล้วท่านผู้ชมระยะเวลาอาจจะนาน
ใช่ครับ
นะครับ แต่เป็นสิ่งที่แบบว่าเราอยากจะให้ทุกท่านน่ะ แบบว่าที่ใช้แล้ว แล้วอยากมีจิตใจที่พร้อมอย่างคุณหมอบอกเนี่ย อยากจะเลิก
ใช่ครับ
แผนไทยเราก็ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
ที่ใช้ในการดูแลรักษา เอาละคุณหมอครับ บางคนก็ถามมาเนี่ยว่าอย่างนอกจากสมุนไพรแล้ว เรายังมีศาสตร์อื่น การแพทย์ทางเลือกเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยไหมครับ
อา ครับ ก็เบื้องต้นครับ ก็มีครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ สาม พอเราใช้ยาเสร็จก็จะเป็นฟื้นฟูร่างกายครับ ฟื้นฟูร่างกายครับ
อ๋อ
ของแผนไทยก็จะรู้จักกัน คือการนวด ประคบอบ ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมบำบัดครับ
อืม
ของแพทย์ทางเลือกครับ ก็จะเป็นการทำ
อืม
เอส เค ที ครับ เป็นการทำสมาธินะครับ หรือจะเป็นการกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าครับ
อืม
เพื่อลดอาการต่าง
ครับ
ๆ นะครับ แล้วก็จะมีการเป็นหัวเราะบำบัด อา
อืม
แล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มมณีเวช
ครับโอ้
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือว่า อ่า ถ้ามีอาการแทรกซ้อนที่แบบว่านอกจากการใช้ยาแล้วการนวดไทย
ครับ
การสมาธิบำบัด อะไรอย่างงี้ อาจจะช่วยเขาได้
ใช่ครับ ก็จะเป็นฟื้นฟู
จิตใจ
จิตใจ ร่างกายภายนอกแบบเนี้ยครับด้วย
อืม โอ้โฮ ต้องบอกว่า อันนี้ถือว่าครบ ครบสูตรเลย
ครบสูตรเลยครับ
นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกก็คืออยู่ในดุลยพินิจของคุณหมอว่า
ใช่ครับ
จะให้เขานำไปใช้เกี่ยวกับศาสตร์อะไรตรงนี้
ใช่ครับ ก็อยู่ที่ว่าอาการเป็นยังไง แนะนำไปแนวทางไหนครับ ส่วนพอ อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่พี่เอ็กซ์บอกนะครับว่าระยะเวลา หก เดือนอาจจะนาน บางท่านอาจจะไม่สะดวกมา มาเจอหมอทุกสัปดาห์ครับ
อืม
เราก็จะมีแอปพลิเคชันครับ Telemedicine
โอ้โฮ <chuckles> ติดตามทางตามมือทางไอ้เนี่ยทำสมาร์ตโฟน
ติดตาม ใช่ครับทางโทรศัพท์ ใช่ครับ เราก็พูดคุยผ่านวิดีโอคอลกันครับ แล้วก็ส่งยาไปที่บ้านก็ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณหมอ
ขนาดนั้นเลยครับ <chuckles>
อันนี้ถือว่าเป็นการ เป็นการรักษาที่แบบเสริมเข้ามา แต่ได้ประสิทธิผลเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าเราอยากให้ผู้ป่วยทุกท่านน่ะครับ เข้าถึงการรักษา
อืม
เพราะว่าทุกท่านที่ใช้สารเสพติดอะครับ เราก็เข้าใจเนาะว่าบริบทต่าง ๆ อะครับ ทั้งสภาพแวดล้อม สังคม การเงินต่าง ๆ ทำให้เขาเข้าถึงการรักษาได้ยาก
เนี่ยมีคำถามเข้ามาแล้วคุณหมอ
ครับ
ว่าหลังจากที่จบกระบวนการรักษาต้องมีการเจาะเลือดตรวจเพิ่มเติมอีกไหมครับ
จริง ๆ มีครับ ส่วนใหญ่การเจาะแล็บอะครับ จริง ๆ เจาะทุก ๆ เดือนนะครับเพื่อประเมินผลว่าหลังจากรักษาผ่านไป
อืม
หนึ่ง เดือนนะครับ เราพบค่าสารอะไรบ้างแบบเนี้ยครับ
อืม
พอใช้ต่อเนื่องสัก สาม เดือนถึง หก เดือนอะครับ อาจจะเจาะค่าแล็บดูผลเลือดว่าค่าตับค่าไตมีสูงขึ้นหรือเปล่าแบบนี้ด้วยครับ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นการติดตาม
เป็นการติดตามผล
ติดตามผลการประเมินในการรักษาตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห เท่าที่ฟังมาก็ถือว่าเป็นแนวทางนึงนะครับ ที่เป็นทางเลือกให้กับผู้ป่วยที่อยากจะเลิกยาเสพติด เอาละครับ คุณหมอครับ หมอกาย ถ้าเราอยากจะทราบว่าที่ผ่านมานะครับ
ครับ
อ่า ในการรักษาผู้ป่วยเนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่ละตอนนี้
อ๋อ
และก็ผลตอบรับจากการรักษาตรงเนี้ย
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ยอดทั้งหมดนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่ารายนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นจำนวนที่สูงเนาะ เพราะว่าผลตอบรับอะครับ อันนี้ได้ผลตอบรับที่ดีมากครับ เพราะว่า
อืม
เราได้มีการร่วมมือนะครับกับภาคีเครือข่ายนะครับ ในการทำงานร่วมกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ในการรักษาได้มากขึ้น
ครับ
ทั้งกรมคุมประพฤตินะครับ สำนักอนามัยนะครับ
อืม
หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ หรือรวมไปถึงสสจ.ตามจังหวัดต่างๆครับที่เขาสนใจ
อืมสำนักงานสาธารณสุขทั่วประเทศ
ใช่เลยครับ ในการใช้แผนไทยอะครับ เข้าไปร่วมการบำบัด ทำให้แนวโน้มอะครับ ในระยะ สาม เดือนที่ผ่านมาครับ ผู้เข้าร่วมการบำบัดอะครับ สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย
สามเดือนที่ผ่านมาตรงเนี้ยเนาะ
ใช่ครับ
พอเขารู้แล้วว่าเรามีโครงการอย่างนี้บางทีมันปากต่อปากนะ
ใช่ครับ
ร่วมกันกับกรมคุมประพฤติก่อนอะไรก่อนตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่
และเราก็
ได้ขยายไปเรื่อยๆด้วยใช่
กระจายออกไป สถานที่ที่รักษาตรงนี้อยู่ที่ไหนครับ
ก็ที่หลักๆนะครับ ที่หมอประจำอยู่ก็อยู่ที่ยศเสครับ ตรงโบเบ้นะครับจะเปิดทุกวันศุกร์
อ๋อโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสาน
ครับ ใช่ครับก็จะเปิดทุกวันศุกร์
ครับ
แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งครับ
อืม
ตามเวลาราชการเลย
อ๋อ ทุกวันเลย
ทุกวันศุกร์ครับใช่ครับ
ทุกวันศุกร์อ๋อขออภัยครับ ทุกวันศุกร์เนาะตรงนี้ก็ไปสอบถามกันได้ ทุกวันศุกร์นอกจากกรุงเทพแล้วนะตรงนี้เนาะ
ใช่
แล้วก็ต่างจังหวัดมีที่ไหนอีกไหมครับ
ต่างจังหวัดนะครับ เราจะแบ่งเป็นภูมิภาคเนาะ ภาคเหนือครับ ก็จะมีสุรินทร์
ครับ
อ้อ ขออภัยครับ ภาคเหนือนะครับ ก็จะมีลำปาง มีแพร่ครับ
ครับ
ส่วนภาคอีสานจะมีสุรินทร์กับอุดรครับภาคใต้ก็เป็นชุมพรกับพัทลุง
อืม อ๋อ อันนี้ก็คืออยู่ใน อยู่ในการกำกับดูแลของ
ใช่ครับของกรมการแพทย์แผนไทยเลยใช่ครับ
กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลของเราเนาะ
ถูกต้องเลยครับ
ซึ่งกระจายไปตามส่วนภูมิภาคตามจังหวัดที่คุณหมอบอกมาตรงนี้
ใช่เลยครับผม
นะครับ อันนั้นก็ได้รับภูมิภาคนี้ก็ได้รับการตอบรับดีเช่นกัน
ดีเช่นกันครับ ก็จะมีค่ายอะครับ ที่หมอไปมาก็จะมีค่าย หกสิบ วันที่ เอ่อ พัทลุง
ครับ
นะครับ อันนี้ผู้ป่วยร้อยรายเลย
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีของล่าสุดที่ไปก็คือมีสระแก้วกับขอนแก่นครับอันนี้ก็จะเป็นเครือของอุดรที่มาช่วยกัน
ครับ อืม
อันนี้ก็ทำร่วมกับกรมคุมประพฤติครับ
ครับแนวทางกระบวนการรักษานี่ก็เหมือนกันเลย
ผู้ป่วย เหมือนกันเลยครับ
ตัวยาเดียวกันอะไรเดียวกัน
ตัวยาเดียวกัน สเต็ปเหมือนกันเลยครับ แต่พอเป็นค่ายอะครับ ทางกรมคุมประพฤติครับ เขาจะคุมการใช้ยาให้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันไปด้วย
อ๋อโอเคครับ บูรณาการร่วมกันตรงนี้ในการรักษานะครับก็อย่างที่บอกมาผลตอบรับก็
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
สาม เดือนย้อนหลังที่ผ่านมาจำนวนคนเข้ามาบำบัดเยอะมาก
คนไข้เยอะขึ้น ใช่ครับ
คุณหมอกายครับ สำหรับผู้ที่จะอยากบำบัดยาเสพติดนะครับเกี่ยวกับศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ย
ครับ
สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ช่องทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ของอันนี้เป็นศูนย์ของศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกสาขายศเสนะครับเบอร์โทร
ครับผม
ศูนย์สอง นะครับ ส สอง สอง สี่ สาม สอง หก สองนะครับ
ครับ
หรือ ศูนย์ สอง นะครับ สอง สอง สี่ แปด แปด สอง ศูนย์ ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้ด้านล่างตรงนี้นะครับสามารถติดต่อไปได้เลย
ได้ครับ ครับผม
นะครับเอาละครับช่วงท้ายของรายการครับคุณหมอครับอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ฟังณขณะนี้เชิญเลยครับ
ก็ผู้ท่านไหนนะครับที่มีการใช้สารเสพติดนะครับแล้วอยากจะเลิกนะครับ ทางการแพทย์แผนไทยนะครับก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะครับที่มาเสนอและแนะนำแนวทางนะครับให้มาฟื้นฟูและบำบัดนะครับเพื่อกลับเข้าสู่สังคมได้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็อย่างสุขภาพแข็งแรงครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่พร้อมที่จะเลิกใช้สารเสพติดนะครับผม
ครับก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับผู้ป่วยทุกท่านนะครับที่อยากจะเลิกยาเสพติดด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับเรามีทางออกนะครับในการดูแลสุขภาพนะครับที่มีประสิทธิภาพครับวันนี้นะครับผมกับคุณหมอกายก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับขอบคุณและสวัสดีครับ